อ้าววันนี้หมดเวลากันแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ Challenge ที่อยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปทำกันนะครับสำหรับ
ครับ
True แล้วก็ dtac นะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายอด Challenge เนี่ยชวนหยิกแก้มนี่ทุกคนลองดูคลิปตามนะฮะ
กว้างสุดๆกับกิจกรรม Wonderful World Challenge
เป็นการหยิกแก้มบอกรักคนข้างๆกับ Hashtag
Challenge ที่ True และ dtac ชวนอวด ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
Wonderful World Challenge นะครับก็สุดปังมากทำให้ Engage TikTok ตอนนี้โอ้โหขึ้นไปแบบ 9 ล้านกว่าครั้งแล้วทีเดียวนะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนครับ
ให้คู่รักคู่จิ้นเพื่อนซี้ คู่กัดหรือคู่ไหนๆมาหยิกแก้มอวดภาพโมเมนต์สุดน่ารักในเพลง
มาแชร์โมเมนต์
What a Wonderful World
น่ารักน่ารักกัน
เวอร์ชันพิเศษความหมายดีๆที่สื่อถึงคุณค่า
ผ่านเพลงที่มีชื่อว่า What a Wonderful World เข้าถึงง่าย
ของการมีกันและกันได้อย่างลงตัว
โดนใจกับทุกคนครับตาม Hashtag นี้ได้เลยด้านซ้ายมือครับ
ประสบความสำเร็จแบบล้นหลามจนมี engagement บน TikTok ทั้งสิ้น
ถูกต้องครับสามารถติดตามฟังเพลงนี้ได้นะครับ ในแอปของ True ID Music ครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพลงนี้ให้กับคนพิเศษของคุณ
9,140,000 ครั้ง ในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือน ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถร่วมเล่นกิจกรรมผ่าน Zepeto
# ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันครับ
แพลตฟอร์มโซเชียลเมตาเวิร์สอันดับหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ ที่มีcommunity ผู้ใช้งานกว่า 400 ล้าน user จาก 200 กว่าประเทศทั่วโลก ได้รับความสนใจอย่างมากมายจากทั่วทุกมุมโลก โดยมีผู้ร่วมถ่ายภาพหยิกแก้มด้วยอวตารของตัวเอง สร้าง User Generated Content มากกว่า 360,000 คอนเทนต์ใน 2 สัปดาห์แรก สร้างกระแสไปไกลทั่วโลก โดย 5 อันดับประเทศที่มีคนมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับแคมเปญนี้สูงที่สุดได้แก่ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา และฝรั่งเศส แคมเปญบน Zepeto นี้ช่วยขยายฐานและขยายการเข้าถึง พร้อมสร้าง brand Impact ของกลุ่ม True และ dtac ให้เข้าถึงกลุ่ม Gen Z ที่กว้างมากขึ้นในระดับโลก ตอกย้ำวิสัยทัศน์ในการเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับสากล มุ่งมั่นที่จะนำคนไทยไปสู่ตลาดโลก ผลักดันทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปฟังเพลง What a Wonderful World ได้ทาง True ID Music และอย่าลืมแชร์เพลงนี้ให้กับคนพิเศษของคุณ
I see skies of blue,
มาหยิกแก้มบอกรักคนข้างๆกัน
white, the bright blessed day, the dark secret night. And I think to myself, what a wonderful world.